สามสิบแปดสวัสดีค่ะแกมาอยู่ในช่องหนึ่งจริงนี่ช่องเยอะเย้ วันนี้เนี่ยแม่ สั่งซื้อเครื่องปั่นไข่ทำให้ไข่แดงกับไข่ขาวผสมกัน หนูไม่ชอบกินไข่แดงนะ หนูกินแต่ไข่ขาวและถ้าใช้เครื่องนี้หนูกินไข่แดงได้ เพราะว่ามันจะทำให้ไข่แดงกับไข่ขาวผสมกัน พอเราปั่นแบบนี้เสร็จเราก็จะไปใส่ในหม้อแล้วก็ต้มให้สุก และจากนั้น วิธีการปั่นมันจะมีเชือกตรงนี้ อันนี้มันไม่ใช่เชือกประจำของมันนะ ที่จริงเนี่ย ไอตัวหมุนที่จริงของมันเนี่ยมันพังไปเพราะแม่หนูหมุนไข่สีฟองและ และไอที่ปั่นมันพังอะ
มันร้อนมากลูกเชือกมันร้อนมากเชือกขาดเลย
ใช่
วันนี้เราจะปั่นกี่ฟองดีคะสี่ฟองจะไหวไหม
ไว้
อ่าลองค่ะต่อเลย สี่สิบเอ็ด
สี่
สี่สิบเท่าไหร่แล้วคะเมื่อกี้เราต้องปั่นกี่ครั้งคะ
แม่ แม่แม่เมื่อกี้สี่สิบแปดแล้วก็ต้องสี่สิบเก้า
สี่สิบ สี่สิบเก้า
ห้า สิบเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่ใช่สี่สิบแล้วเมื่อกี้ไม่ได้สี่สิบ
แล้วทำไมเราต้องปั่นเท่าไหร่เราต้องปั่นจำนวนเท่าไหร่คะ
ห้าสิบครั้ง
อืม
อันนี้หนู
ทำไมต้องปั่นห้าสิบครั้งด้วย
เพราะว่าไข่มันจะไม่ผสมกันยังไง
อ๋อ เคยปั่นน้อยๆแล้วมันไม่ผสมก็เลยลองปั่นสักห้าสิบครั้งนะคะ ครบแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครบแล้ว
ครบแล้วอืมค่ะอ่ะน้องหญิงเดี๋ยวน้องหญิงสาธิตวิธีการใส่ไข่ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
วิธีการใส่ไข่ก็คือเอาไข่ฟองนี้เนี่ยใส่เข้าไปในรูตรงนี้ปุ๊บ
ค่ะปุ๊บ
แล้วต้องหั่นด้านแหลมๆคว่ำแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวนี้
ตอนนั้นก่อน
แล้วก็เอาตัวนี้เนี่ย แบบนี้ใส่เข้าไปตรงหัวของมัน
ค่ะ ค่ะ
และจากนั้นก็ใช้เจ้าตัวนี้ ใส่เข้าไปเอ้ยอันนี้หล่น
เดี๋ยวแม่ช่วยใส่ให้นะ
ผิดด้านอีก แล้วก็หมุนฟองสุดท้ายหนูจะให้คุณตากล้องหมุนและดูความพยายามและกล้าของพี่ ที่มีแทนไขมัน
เอาแม่ช่วยกันค่ะ
เอาล่ะดูปิดเสร็จแล้วนะแล้วก็เอาวันนี้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็หาตัวล็อก หลังจากนั้นก็หาหาตัวล็อกเสร็จแล้วแล้วก็กดลงไปแล้วก็เลื่อนให้มันตรงตรงล็อก โอเคใส่เสร็จแล้วถ้าเชือกมันแบบนี้เราไม่ต้องดึงแบบนี้นะเราก็แค่แบบนี้ หมุนตรงนี้และจากนั้นเชือกมันก็จะทำการ ดึงขึ้นไป เก็บในในช่องเพื่อให้เราดึงต่อได้
กว่าน้องขิงจะหมุนเป็นเนี่ยน้องขิงใช้เวลานานไหมคะ
อืมก็นานอยู่
<laughs> ตอนนี้หมุนถนัดหรือยัง
ถนัดและ
ตอนนี้น้องขิงจะต้มไข่กี่ฟองดี
สี่
เอาให้เชือกขาดไปเลยใช่ไหม
ใช่ คราว คราวนี้ก็ นับถึงห้าสิบนะ
เริ่มนับค่ะโอเค
หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งไม่ได้อะ
เริ่มใหม่ได้
ไอ้เครื่องนี้นี่มัน
ก็เราอยากกินไข่ผสมเราก็ต้องมีความอดทนนะคะ
แล้วมันต้องใช้ความอดทนก่อนกินเนี่ยนะ อุ้ย
ไหนคะหมุนเสร็จหรือยัง ทีละนิด
ไม่เสร็จเลย
ทีละนิดทีละนิด
แบบนี้มันจะ มันต้องทำไปกี่ชาติเนี่ยน่าจะสี่ชาตินะแม่
ฝึกความอดทนด้วยค่ะ <coughs> อ่ะพร้อมไหม
โอเคหนึ่งหนึ่งเอาใหม่นะ หนึ่ง ฮ่า หนูว่าแค่สั่งฟองก่อนนะวันเนี้ย
บอกกันแล้วกัน
ทุกคนรู้ไหมว่าฟองที่ยังไม่หมุนเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกเหมือนเป็นน้ำและฟองที่ที่หมุนแล้วมันก็จะรู้สึกเป็นน้ำอยู่ข้างในอันนี้ไม่ได้หมุนก็รู้สึกว่าข้างในมันไม่มีน้ำแต่อันนี้หมุนก็รู้สึกว่าข้างในมันมีน้ำมันมันเปลี่ยนไป เพราะว่าไข่มันผสมกันกลายเป็นน้ำที่ผสมกัน ฟองนี้ฟองนี้รู้สึกมีน้ำแบบเต็มเลยฟองนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำเลย ถ้าเราสับสนระหว่าง อันที่หมุนแล้วและอันที่ไม่หมุนเราฟังจาก เราเรารับรู้การเราก็เขย่าเพื่อรู้ว่าข้างในมันมีน้ำอันที่มีน้ำจะเป็นอันที่หมุนแล้วอันที่ไม่มีน้ำก็จะเป็นอันที่ยังไม่ได้หมุน
ค่ะ
เอาล่ะต้มนะ
ต้มนะ
เอาละค่ะตอนนี้เกิดปัญหา ก็คือ มันแบบว่าฝืดๆไอไอตัวเชือกมันแบบว่าฝืดๆหน่อยอ่ะ หนู หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมมันฝืดนะ หนูหมุนไม่ได้อะแม่หนูก็หมุนไม่ได้ หนูก็ต้องมานั่งหมุนแบบนี้อีก และมันก็ไม่มีทิศทางให้บอกด้วยนะว่าไหนมันจะเป็นอันดึงเชือกกลับและอันไหนมันจะเป็นอันที่ ที่เอาเชือกลง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าไข่แตกเนี่ยไข่แตกเลอะมือคามือเลย แล้วหนูก็ต้องล้างแล้วถ้ามันแตกใส่หน้า อือหือ นี่ต้องไปล้างแล้วก็เหม็นคาวหน้าแน่ๆหน้าเนี่ยก็จะเหม็นคาวไข่ใช่ไหม โอ้หนูไม่รู้ว่ามันตึงแล้ว โอเคหนึ่งสองสาม เฮ้อ ไอเครื่องนี้นี่มันเครื่องอะไร เดี๋ยวนะแต่ขอบคุณมากความซุ่มซ่ามที่ที่แตกอ๋อ เชือกมันไม่ยาวนี่นา เชือกมันไม่ค่อยยาว หนูใส่ไม่ค่อยได้อ่ะ เอ๊ะ เครื่องนี้มันพังหรือเปล่าอ่ะ หนูไม่รู้ ตอนนี้หนูว่า เรามาเช็คกันดูหน่อยซิว่า ทุกคนคิดว่าฟองนี้ปั่นหรือเราจะมาเล่นเกมกันทุกคนคิดว่าฟองไหนปั่นแล้ว ให้ทุกคนใบ้ ฟองนี้เหรอ ถูกต้อง และอีกอย่าง ฟองฟองไหนยังไม่ได้ปั่น ฟองนี้เหรอถูกต้อง ฟองไหน ที่ปั่น ฟองไหนที่ปั่น ทั้งสองฟองถูกต้องเลย
เออน่าจะไม่สำเร็จค่ะวันนี้ได้แค่ตรงฟองนะคะ ให้ขิงเปิดออกเอาไปต้ม
เดี๋ยวดูนี่นะ อันไหนที่ปั่นแล้ว คิดว่าอันไหนคุณตากล้อง
ซ้าย
ซ้ายเหรอ
ซ้าย
ซ้ายของเนี่ย
ซ้ายของคุณตากล้อง
ซ้ายของคุณตากล้องของเนี่ย ถูกต้อง โอเคอย่ามัวเล่นไปต้มกันต่อ
ไหนคะฟองไหนเสร็จแล้วน้องขิงเปิดฟองนี้ด้วย
ฟองนี้ยังไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวหนูหมุนเอาเองก็ได้ มันมีน้ำและหมุนให้มีน้ำเพิ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบโอเคไปต้ม
น้องขิงจะต้มกี่ฟองคะวันนี้
สองพอเพราะว่า
เอ้า
สองฟองนั้นไม่ได้หนึ่ง
แล้วตกลงฟองไหนบ้างคะที่ปั่นแล้ว
สองฟองนี้
อ่าแล้วเอาเนี่ยออกด้วยสิคะ
หนูขอเคลียร์พวกนี้ก่อนนะ โอเคหนูจะแกะออกมาแล้วนะ เราต้องระวังอย่าให้ไข่แตกและมันก็อยู่ใกล้ผ้ากางเกงหนูด้วยไม่งั้นมันแตกใส่ผ้า อันนี้ไม่มีน้ำ น้ำกัน แล้วก็เอาไปต้มด้วยหนูต้องเดินระวังอย่าให้ไข่กระทบกับหม้อแรงเกินไปไม่งั้นมันจะแตก เอาอันนี้ เปิดแล้วก็ ใส่
ใส่แค่ไหนคะ
ใส่ ใส่
ใส่ให้มัน
ให้ไข่มันจมเข้าลึกเลย
พอแล้ว
แบบนี้พอได้แล้วแล้วจากนั้นก็ค่อยๆยก ใส่ในนี้ หม้อ ฟ้าปิด เออแก๊ส
งั้นแม่เปิดให้แล้วเดี๋ยวเรา รอกี่นาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีไม่พอค่ะประมาณหกเจ็ดนาทีนะคะ
หนึ่งนาทีใช่ไหม อันนี้หนูปั่นไข่ได้แค่หนึ่งฟองเพราะว่าอีกฟอง อีกอีกสองฟองมันถ้าเห็นสีขาวแบบนี้แสดงว่าไม่เป็นถ้าเห็นสีแบบนี้แสดงว่าเป็นเดี๋ยวมาหันดูกันว่าว่าไข่แดงกับไข่ขาวมันผสมกันไหมไม่มีไข่แดงแสดงว่าสำเร็จ ไข่แดงกับไข่ขาวมันผสมกันแสดงว่าสำเร็จ
สำเร็จหนึ่งฟองใช่ไหมคะวันนี้
ใช
เพราะเครื่องปั่นมัน
่ พัง
<laughs> เดี๋ยวต้องหาเครื่องใหม่ค่ะโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ